สาธุค่ะ เห็นคลิปนี้บุญเยอะมากนะคะ ซึ่งยูกิเชื่อว่าไม่ใช่เรื่องบังเอิญค่ะ ใครที่เห็นคลิปนี้ภายในสิ้นปีนี้นะคะ ทุกคนอยากชีวิตดีขึ้น ใครที่รู้สึกว่าชีวิตตัวเองติดขัดตลอดเลย ทำอะไรก็ติดติดขัดขัด ปัญหาเยอะรุมเร้าซะเหลือเกิน วันนี้ยูกิจะให้บทสวดมนต์ที่เปลี่ยนชีวิตนะคะ อย่าลืมเซฟเก็บไว้แล้วสวดทุกวันนะคะ ใครที่อยากได้เป็นรูปสามารถเข้าในเพจบ้านโคตรรวยได้เลยค่ะ บทสวดแรกนะคะ เป็นบทสวดขอขมากรรมค่ะ อันที่สองค่ะ เป็นบทสวดมนต์แผ่เมตตาให้กับตัวเองค่ะ บทสวดชนะมาร บทสวดสืบชะตาต่ออายุ และใครที่มีคดีความเดี๋ยวยูกิจะให้บทสวดนี้นะคะ และบทสวดมนต์ทั้งหมดที่ยูกิพูดมาค่ะ ไม่ว่าจะเป็นบทสวดขอขมากรรมบิดามารดา เบิกเงินเบิกทอง เบิกบุญ ขอขมากรรมเจ็ดชั่วโคตรนะคะ ทุกอย่างอยู่ในหนังสือสวดมนต์ของบ้านโคตรรวยแล้วค่ะ ยูกิสวดมนต์มาเป็นระยะเวลา 5 ปีนะคะ จากติดหนี้ 10 ล้าน จากเคยคิดจะฆ่าตัวตายนะคะ จากเป็นโรคซึมเศร้า ชีวิตเปลี่ยน มีผู้ใหญ่รัก ผู้ใหญ่อุปถัมภ์ มีคนให้โอกาสนะคะ และวันนี้ค่ะ บุญที่ใหญ่ที่สุดคือบุญธรรมทาน ใครที่บูชาหนังสือสวดมนต์ไปตั้งแต่ 5 เล่ม เอาไปแจกก็ได้นะคะ ทุกคนที่วัดให้คนที่ไม่มีโอกาสค่ะ ตั้งแต่ 5 เล่มเป็นต้นไปค่ะ ยูกิจะให้ลิปนี้นะคะ ลิปสายมูของบ้านโคตรรวยค่ะ เป็นรุ่นแรกเลยค่ะ ลิปวาจามหาเสน่ห์ ใครที่ค้าขายเอาไปทาที่ปากทาที่หน้าได้เลย ยูกิใช้ลิปนี้นะคะ แล้วไปปิดเคสปิดโปรเจกต์นะคะ 20 ล้านได้สำเร็จนะคะ แล้ววันนี้ยูกิจะให้กับลูกบ้านบ้าน